สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะทำการทดลองนะครับในการใช้งานคำสั่งนะครับที่เกี่ยวกับ character นะครับที่ภาษา C เตรียมให้เราใช้งานนะครับ ก็คือในส่วนของ is lower is upper นะครับและ to lower กับ to upper นะครับ อันดับแรกครับเราก็จะทำการ include นะครับ library ที่เก็บคำสั่งเหล่านี้ หรือว่าเก็บฟังก์ชันเหล่านี้อยู่ก็คือ ctype.h นะครับโดยนั้นครับภายในตัว main program ครับเราก็จะทำการเขียนคำสั่งง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะทดลองการทำงานหรือว่าดูผลการทำงานของ is lower is upper to lower to upper นะครับ อันดับแรกครับเราประกาศตัวแปรที่เป็น character ขึ้นมานะครับ ch1 เรากำหนดให้เป็น m ตัวเล็ก และ ch2 เรากำหนดให้เป็น n ตัวใหญ่นะครับ ใช้ printf นะครับตามด้วยรหัสของการแสดงผลนะครับ ที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่งที่เราต้องการจะทดลองก็คือ is lower ch1 นะครับ is lower ch2 เพื่อที่จะดูผลลัพธ์ว่านะครับเป็น m ตัวเล็กกับเป็น n ตัวเล็ก is lower จะทำงานอย่างไรนะครับบรรทัดต่อมาครับ printf นะครับตามด้วย is upper ch1 ครับและ is upper ch2 นะครับเพื่อที่จะดูการทำงานของ is upper เมื่อทำงานกับ character ที่เป็นทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่จะให้ผลลัพธ์ออกมาอย่างไรนะครับ ต่อมาครับ printf นะครับตามด้วยรหัสของการแสดงผลแล้วก็ to lower ch1 to lower ch2 นะครับเพื่อที่จะดูการเปลี่ยนตัวอักษรว่าสามารถที่จะเปลี่ยนจาก m หรือว่า n ใหญ่เป็น n เล็กของ character ได้หรือไม่นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็น printf นะครับ any key back to program แล้วก็ getch นะครับเพื่อที่จะดูการแสดงผลของการรันโปรแกรมนั่นเองนะครับ เขียน source code เสร็จแล้วนะครับทำการเลือก compile and run นะครับ เราก็สามารถเห็นผลลัพธ์การทำงานของคำสั่งได้ดังนี้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็น is lower ch1 และ ch2 นะครับ is lower ch1 นะครับ ให้ค่าคืนกลับมาเป็น 2 นะครับ is lower ch2 นะครับ ให้ค่ากลับมาเป็น 0 นั่นหมายความว่านะครับ is lower เป็นการตรวจสอบตัวอักษรที่เก็บไว้ในตัวแปร ch1 ch2 นะครับ ว่าเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือไม่นะครับ กรณีที่เป็นตัวพิมพ์เล็กก็คือ ch1 ก็จะให้ค่ากลับมาเป็นตัวเลขจำนวนเต็มนั่นเอง ch2 นะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก็ให้ค่ากลับมาเป็น 0 is upper ch1 is upper ch2 ครับ เพื่อที่จะตรวจสอบนะครับตัวอักษรที่เก็บไว้ในตัวแปร ch1 และ ch2 ว่าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หรือไม่นะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ให้ค่าที่เป็นจำนวนตัวเลขกลับคืนมาก็คือ 1 ตัวพิมพ์เล็กให้ค่า 0 กลับมานั่นเอง และ to lower กับ to upper ครับ เปลี่ยนตัวพิมพ์ใหญ่ให้เป็นตัวพิมพ์เล็ก และเปลี่ยนตัวพิมพ์เล็กให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ และนี่ก็คือรูปแบบการทำงานของคำสั่งที่เกี่ยวกับ character อีกชุดหนึ่งนะครับ หรือว่าอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่ C เตรียมให้เราใช้งานพื้นฐานครับ